ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำตากล้าฟาร์มครับ วันนี้เราก็มาที่องุ่นโรงที่ 1 นะครับ ตัวนี้เราพรุนช้ากว่าองุ่นโรงที่ 2 เกือบ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ครับที่เห็นนี้จะเป็น S48 นะครับ ก็ออกดอกนะครับ ทยอยออกดอกนะครับ เพราะเราไม่ได้ป้ายยาให้มันออกดอกพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยออก อันนี้ก็ออก แต่ว่าก็มีช่อดอกออกมาด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหม อันรุ่นพี่ที่ออกมาก่อนก็จะประมาณนี้ละนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ออกทีหลัง ก็ทยอยออก อันนี้ก็จะทยอยออกเหมือนกัน นี่ครับ เนี่ย อีกสักหน่อยเขาก็ติดช่อดอก ตัวนี้ก็อยู่ข้างในครับ มันก็ทยอยออกเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ช่อนี้ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้สองเลยนะฮะ อันนี้ก็เริ่มออกใหม่ เห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่มออกแล้วก็จะเริ่มมีช่อดอกเหมือนกันนะครับ ก็คงได้เก็บเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้มันเป็นเพลี้ยลง เราไม่ได้พ่นยายืดช่อ ยืดยอด มันก็เลยขดๆ นะ อันนี้ก็มี เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ออกใหม่ ตัวนี้ออกใหม่เห็นไหม มันจะมีช่อน้อยๆ ออกมาด้วย อันนี้เพิ่งออกทีหลังนะครับ เพิ่งออกทีหลังเนี่ย เขาก็จะมีช่อเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็ออก เห็นไหมครับ มันจะทยอยออกเรื่อยๆ ครับ มันออกมันก็จะมีช่อดอกมาด้วย ตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่เพิ่งออก ก็คาดว่าตรงโรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก 800 ถึง 1,200 ช่อ เพราะตอนนี้เช็คไปแล้วด้านบน 30% ได้ประมาณ 300 กว่า 400 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทยอยออกเห็นไหมครับ ออก มันก็จะออกมีช่อออกมาด้วย เนี่ยทยอยออก อากาศมันอุ่นขึ้นนะครับ องุ่นก็จะเริ่มออกแตกยอด พร้อมกับช่อดอกนะครับ เรื่อยๆ ข้อดีของเขา แต่ถ้าเราป้ายยาตาดอกก็จะออกพร้อมกันทั้งหมดเลย พร้อมกันเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นและก็ เขาเรียกว่าอะไร ตาดอกนะครับ โอเคนะครับ ก็เดินเข้าดูคร่าวๆ ฝั่งนี้จะเป็น S48 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกไบโคนัว ลิลลี่ วิลเลจ ไวท์มาลากา คิมสัน ทอมสัน แรมโบ้ นิ้วแม่มด ไซมัสคัส ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคิมสันหรือ อ๋อ คิมสันนะครับ ก็เริ่มออกยอด อันนี้ก็เห็น โอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาติดช่อติดพวงติดองุ่นนะครับ มันก็น่าจะดูน่าดูกว่านี้ไง แต่ว่าเราก็ต้องห่อนะครับ อาจจะไม่ได้ปล่อยให้เห็นแบบชัดถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าเราเปิดโล่งนะครับ เราไม่ได้มีตาข่ายรอบนะครับ เราก็ต้องห่อนะครับ กันนกกันแมลงนะครับ กันเพลี้ย โอเคครับ ก็พาเดินชมคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่แตงกวาญี่ปุ่นเลย